สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาบธวทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้การเริ่มต้นการใช้งาน Microsoft 365 ไปด้วยกันนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะจะมีขั้นตอนอยู่ 2 ขั้นตอนใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการสอนในขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะเป็นการติดตั้งส่วนขยายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน Microsoft 365 นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า ส่วนขยายคืออะไรนะคะ ส่วนขยายนะคะก็คือตัวที่ อยู่บน ไอคอน แถบเมนูมุมขวาบนของ Google นะคะ ที่จะมีเครื่องมือแต่ละด้านไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะติดตั้งตัวไหนนะคะ เพื่อให้เราเนี่ย สามารถเรียกใช้ตัว เมนูตัวนั้นนะคะ ได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะติดตั้งด้วยกันทั้งหมด 4 เมนูนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเปิดไปที่ Google Chrome นะคะ ที่เราใช้กันปกติได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปคลิกที่จุด 3 จุดนะคะ ที่มุมขวาบน ของ Google นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองจากหน้าจอพี่ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นตัวเมนูที่พี่คลิกเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าจอของนักศึกษานะคะ ก็จะปรากฏแถบเมนูขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่เครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อาจจะปรากฏแถบเมนูขึ้นมา ให้เราเลือกที่ส่วนขยายได้เลยค่ะ จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ หน้าต่างตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่โชว์ตัวส่วนขยายที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องเรานะคะ เหมือนเครื่องนี้ก็จะติดตั้งตัว Google Mail Checker ไว้นะคะ เขาก็จะปรากฏตัวนี้ให้เรานะคะ จากนั้นให้เราไปที่ขีด 3 ขีดตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าส่วนขยายของเรานั่นเองนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกได้เลย ก็จะปรากฏแถบเมนูขึ้นมานะคะ ให้เราเอาเมาส์เลื่อนลงมาด้านล่างซ้ายสุดเลยนะคะ จะเห็นคำว่าเปิด Chrome Web Store นะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกได้เลยนะคะ ก็จะปรากฏ หน้าต่างขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าหลักของเขานะคะ ที่เราจะใช้ในการ ค้นหาตัวส่วนขยายที่เราต้องการจะติดตั้งนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ค้นหาในร้านตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะ search หาเข้าไปนะคะ ว่าเราต้องการติดตั้งตัวไหนนะคะ ตัวแรกที่เราจะติดตั้งนะคะ ก็คือตัว AdBlock นะคะ ตัว AdBlock ตัวนี้นะคะจะใช้บล็อกโฆษณาที่ขึ้นมาบนหน้าเว็บของเรานะคะ ที่กวนใจพวกเรานะคะ เขาก็จะทำการบล็อกให้พวกเรานะคะ พิมพ์ไปได้เลยนะคะ AdBlock A D B L O C K นะคะ ก็จะปรากฏ 3 ส่วนขยายของเราด้วยกันนะคะ ตัวนี้ให้เราเลือกตัวที่ 2 นะคะ ก็คือตัว AdBlock Best Ad Blocker ตัวนี้ได้เลยนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกได้เลยนะคะ จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปเลือกที่เพิ่มใน Chrome นะคะ พอเราเอาเมาส์ไปคลิกปุ๊บจะมีหน้าต่างลอยขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดมองในจอตอนนี้อาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเครื่องของนักศึกษาก็อาจจะเห็นก็เห็นนะคะ ก็คือจะมีขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่เพิ่มส่วนขยายได้เลยค่ะ เขาก็จะทำการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด ให้เรานะคะ พอเสร็จปุ๊บก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราได้ทำการติดตั้งลงใน Chrome เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา มีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราปิดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เราทำการติดตั้งส่วนขยายตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ส่วนขยาย เพื่อทำการกลับไปหน้าหลักนะคะ เพื่อที่จะค้นหาตัวส่วนขยายที่เราจะต้องการค้นหา ในลำดับถัดไปนะคะ ตัวที่ 2 ที่เราจะติดตั้งนะคะ ก็คือตัว Auto Plagiarize นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยค้นหาใน Google ให้เรานะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยค้นหาได้รวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Auto Plagiarize นะคะ พิมพ์ไปได้เลยนะคะ AUTOPAGERICE ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะให้เราเลือกใช้ตัวแรกนะคะ ก็คือตัว Auto Plagiarize ตัวนี้เลยนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่เพิ่มใน Chrome นะคะ เอาเมาส์ไปคลิกได้เลย แล้วก็คลิกที่เพิ่มส่วนขยายนะคะ รอสักครู่นะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหน้าต่าง pop up ตัวนี้เขาก็จะหายไป ต่อไปนะคะ ตัวที่ 3 ที่เราจะติดตั้งนะคะ ก็คือตัว Fireshot นะคะ Fireshot ตัวนี้นะคะไว้สำหรับ capture หน้าจอเอกสารบนเว็บไซต์ต่างๆนะคะ หรือว่าคัดลอกเอกสารบนเว็บต่างๆนะคะ ให้เราไปที่ค้นหาเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ insert ไปนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Fireshot นะคะ F I R E S H O T นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้ให้เรา ใช้ตัวแรกนะคะ ก็คือตัวคัดลอกข้อมูลจากหน้าเว็บ ตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เพิ่มใน Chrome เพิ่มส่วนขยาย โอเค รอสักครู่นะคะ ถ้าปรากฏแถบ หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้ทำการปิดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่ส่วนขยายเพื่อกลับไปหน้าแรกนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะทำการติดตั้งนะคะ ก็คือตัว Office นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวที่ใช้เชื่อมต่อนะคะ ในการที่จะใช้ Microsoft 365 นะคะ พิมพ์ไปได้เลยค่ะ Office O F F I C E นะคะ ตัวนี้นะคะให้เราเลือกใช้ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือตัวที่เป็นไอคอน หน้าต่างสีส้มๆแดงๆตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการกดเพิ่มในโครมเหมือนเดิมเลยค่ะ เพิ่มส่วนขยายเหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้ากดปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้เราปิดไปได้เลยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วที่เราโหลดลงมาเนี่ย เขาไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นว่าจะแสดงบนแถบมุมขวาบนใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาทำการดาวน์โหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ให้เขาเนี่ยแสดงบนแถบมุมขวาบนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเนี่ยมาโชว์ บนมาแสดงบนตัว มุมขวาบนของ Google นะคะ โดยการที่เดี๋ยวพี่จะให้พวกเรานะคะทำการปักหมุดไว้2ตัวนะคะ ก็คือตัว FireShot แล้วก็ตัว Office นะคะ โดยการที่เราจะไปที่รูปจิ๊กซอว์มุมขวาบน ด้านนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นหน้าต่างนะคะ ที่พี่คลิกเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าจอของเรานะคะ จะปรากฏส่วนขยายที่เราทำการติดตั้งไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวปักหมุดนะคะ ตัวไหนที่เราต้องการจะ ให้เขาแสดงแถบ ตรงนี้นะคะ เราก็ปักหมุดเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เราจะปักหมุดโชว์แค่ 2 เมนูนะคะ ก็คือตัว Office ก็ปักหมุดได้เลย นี่ไงคะ เขาก็จะปรากฏมาให้เราแบบนี้นะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นไฟล์ช็อตนะคะ ปักหมุดไปเลย ก็จะปรากฏโชว์ให้เราแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ สำหรับขั้นตอนการเพิ่มส่วนขยายก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ